สวท.ภูเก็ตร่วมลงนาม MOU กับคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเพื่อพัฒนาเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ นายโสพล เขี้ยมการผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตและผู้ช่วยศาสตราจารย์รังสรรค์พลสมัครคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเพื่อพัฒนาเครือข่ายด้านการประชาสัมพันธ์และเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้เผยแพร่ด้านข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการพัฒนาทางวิชาการและการวิจัยต่างๆทั้งเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่สามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพให้แก่ประชาชนกลุ่มแม่บ้านและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนค่ะ
รวมทั้งการพัฒนาและก็การต่อยอดเรื่องของอาหารพื้นเมืองภูเก็ตอย่างโอเอ๋วค่ะที่มีต้นกำเนิดจากไต้หวันนะคะรวมทั้งการพัฒนาและการวิจัยเรื่องของการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือค่ะรวมไปถึงยังมีเรื่องของการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆผ่านทางช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆค่ะทั้งสื่อหลักแล้วก็สื่อออนไลน์โดยจะมีอาจารย์ในหลักสูตรนะคะรวมทั้งบุคลากรสวท.ภูเก็ตค่ะร่วมเป็นสักขีพยานโดยทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์รังสรรค์พลสมัครคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตก็กล่าวนะคะว่าคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตมีหลักสูตรที่หลากหลายค่ะไม่ว่าจะเป็นสาขาวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลค่ะสาขาวิชาเทคโนโลยีสถาปัตยกรรมสาขาวิชานวัตกรรมผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์ค่ะรวมไปถึงหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตด้วยค่ะ
โดยที่จะมุ่งผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพและมีศักยภาพค่ะ แล้วก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานด้านสื่อสารที่เข้ามามีบทบาทและจะทำให้การประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆของมหาวิทยาลัยเผยแพร่ออกไปในกลุ่มต่างๆที่ขยายวงกว้างขึ้นค่ะ
การที่มา MOU กับม.ราชภัฏภูเก็ตครั้งนี้นะครับจะเกิดผลดีนะครับในด้านการประชาสัมพันธ์นะครับโดยเฉพาะ ราชภัฏภูเก็ตเองนะครับคณะวิทย์เองนะครับเรามี ของที่ยังนำเสนอสื่อใหม่ๆได้อีกค่อนข้างจะมากนะครับแต่ว่าขาดในเรื่องขององค์ที่จะคนมาร่วมผลิตมาร่วมทำความร่วมมือร่วมกันนะครับการที่จะออกไปสื่อต่างๆเนี้ยจะเกิดผลดีทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งสวทเองทั้งกรมประชาสัมพันธ์ทั้ง คณะบดีทั้งมรพัฒน์เองก็จะได้เกิดการ PR ในระดับกว้างนะครับต้องยอมรับว่าสื่อปัจจุบันนี้สำคัญมากนะครับเราต้องร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับการมีสื่อที่ดีการมีเครือข่ายที่ดีจะตอบโจทย์ประชาสัมพันธ์ของทุกหน่วยทุกองค์กรได้ดีอย่างยิ่งนะครับ